เรานะข้างหลังต้องมาหน่อยนะ
อะไรนะ พูดไปพูดมา เรียบร้อยเลย <laughs> เขาไม่ข้อดีแล้วเราเล่นเรื่องอะไรก็ได้ เนี่ยเราจะไปให้เขาข้อมานี้กลายเป็นเราก็ ถ้าเขาไม่ขอเราก็ไม่ขัด ไม่ต้องว่าเราก็ไม่ได้ขัดใจ จริงๆแล้วอะถ้าเขาไม่พูดเราก็เนียนกริบไปเลยไง ไปอารมณ์ไม่ดีแล้วนะคะ เริ่มเสี่ยงแบบนี้แล้วนะจ๊ะ
นี่ไงนุเสื้อที่ เนี่ย
เออหมา แล้วว่าของกูก็ไม่รู้
เขาถามแต่งตัวเซ็กซี่มากเดี๋ยวจะไปฟ้องก่อน
เจ็บเซี่ยวมือ
หรอ
จริงวะแม่
ไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่
ของหนูเหม็นปะ
อืม
ของหนูไม่เหม็นพี่นุ่นหนูบอก
มันเป็นกลิ่นเลมอนพี่นุ่น
หรือมันเปียก
กลิ่นเลมอน
น้ำมันไม่เคยใส่เลย
แล้วของหนูเหม็นเดียวอะ
อืม
แล้วพี่นุ่นใช้อะไรเลมอน
เขาบอกกัน
มาแล้วกระเป๋าดำดง สุดท้ายก็ต้องกิน
ดำดงพี่
จะไม่ทำจะ
ดำดงไม่น่าใส่นะเนี่ยพี่นุ่น
เล่นเรื่อง
ก็คือเล่นพวกเคยชาประจาแซ่
เฮ้ยดูใครอ่ะ
ไม่ได้พูดกับไหลเลยลืม ไปแล้วว่าตั้งกล้องไหลอยู่
ไทยมีน้ำยัง มีแล้วสไปซ์2โค้ก1ค่ะ
วันนี้อยากแต่งหน้าเองก็เลยบอกใครแบบอยากแต่งเอง
น้ำไป เอาอะไร
เงาเงาอุ้ยขอบคุณครับพี่ฟอยโอ้โหพี่ฟอยของแท้ว่ะ
เอาอะไร ไปแล้วนะ
พี่ฟอยนี่ของแท้หนักขึ้นทุกวัน ขอบคุณครับ30ไป โอ้ยขอบคุณนะ
นี่มันน้ำดองหรือว่าน้ำอะไรเนี่ย
ขอบคุณพี่ฟอยนะครับ30รอยแดงขอบคุณครับ วันนี้ ว่างก็เลย แต่งเองครับ อยากแต่งเองบ้าง
โอ้ย
ขอบคุณหนึ่งใบแดงครับ
ส้วมก็ไม่ค่อยมีไฟ
ขอบคุณพี่ฟอยกับพี่นิกด้วยนะครับ
เนี่ยแต่เขาต้องเอา ไฟแช็กมาด้วย ยี่ก่อน จุดเทียนก็มีไฟฉายครบเครื่อง
ไม่ถึงว่าเหนื่อยมันมีพูดเหรอ
เหงาจริง
ชอบไหม อ่ะ
วิตามินซีไข่แท้ไข่
ไม่ถ่ายยัง
ที่ทามา ก็คือไว้ในห้องน้ำเลยต้องทา ผมไม่อยู่ใกล้ขนาดไหนถ้าเพื่อนจะทาเลย
ไอ้เกิดเรื่องเกิดที่
เขารู้กันนี้ชัวร์ปะ เนี่ย
ไม่รู้แล้วปากอยู่ปากหลุม ลูกอยู่ขาปากหลุมบอกว่ามีพาไปที่
ผมเหรอ
มันก็มีแบบเป็นบ้าง
นะโมยังมีสัจจะรักเธอนะจ๊ะไม่มีแต่ใจ
หนูเข้มเลย หนูเข้ม ไปนะ
เล่นมุกแบบนี้เทป่ะ
ใจมันร้าวแต่คนตกว้าวดูแลแทน
ตกหมอ
แกจะจำไปลงเฟซไม่ได้นะ
โอ้พี่ไม่มีวันนะพี่
ถ้าแบบสนิทมากเลยปะ มีคนอื่นมาเดี๋ยวจะบอก
เจ้าหมันเขาแบบ บวกบวก
พี่ชิงนะ
จริงวันนั้นที่เอ็ม
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ตอนนั้น
มีไม้ก่อน
เครียดเหรอ เครียดเหรอ
ไม่ได้แฟนมานะ รถไฟชนกัน แฟนมานะครับผม ตลาดอยู่ ตาม
หน้า
เจมมา ครับพี่ชาย น้ำมา ต่อจากอีพีเมื่อวานนะเอาขอต่อจากอีพีเมื่อวาน
ฝากระบบตรงด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยชอบจัง
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณนะ
คุณพี่เชนนะครับอ้าวพี่บอลเลยครับ
เป็นไงบ้างอะพี่ ว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี ต่อจาก EP เมื่อวานนะครับที่เมื่อวานก็คือล่าสุด
หายไป 2 เดือนเลย อะไรอะ
โดนจำคุกที่ตลอดนะเมื่อวานนี้
สวัสดีครับ
ตลอดอันนี้กันละครั้งหนึ่งวะเนี่ย
หนึ่งตลอด นะครับผมนะ
กันละครั้งหนึ่งวะเนี่ย
อันนี้ อันนี้ หนึ่งตลอดนะครับผมแล้วก็ที่ตลาดนะ
สองตลาด
หนึ่งตลอดกับสองตลาดนะครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ตลาดไทยก็สี่มุมเมือง
สี่มุมเมือง พอหลังจากที่ เราได้
อุ้ยพี่ทำมาเหรอ
รับ
ทำได้เองฮะ
โทษเป็นพระ ได้ลูกรับ มีไก่ให้เรากินที่บ้านแบบว่ามันเป็นแบบไม้แล้วตอนนี้มันเป็นชุบแป้งแล้วก็ทอด
อันนะนี่
แบบนั้นใช่ปะ
แล้วไปเอาจากไหนเนี่ย
แล้วก็เอา
ซื้อมาเหรอ
สร้างรุ่นพี่ทำมานี่ก็ได้ราดซอสให้ไปด้วย
โอ้ขอบคุณมากลูก
เฮ้ยสวยว่ะ
ทีนี้พอหลังจากที่เราไปเปิดร้านขายไก่ย่างข้างในมาแล้วเนี่ย
หวานเจี๊ยบเลย
รู้สึกยังไงครับตอนนั้น
เออสวยว่ะ
รู้สึก
พี่นนท์
แก
นี่
เอาไปซื้อร้านใหม่ได้ปะลูก
เริ่ มมีเงินกิน
เริ่มมี
เริ่มอยู่ได้เริ่มปรับตัวได้
เริ่มปรับตัวได้ตอนนั้นเข้าไปครั้งแรกเราไปเจอใครก่อนเข้าไปครั้งแรก
ชมพู่
ที่เราตาตึงเลยที่เราเข้าไปครั้งแรก
ไปเจอ
ร้านนี้คือ
นี่ร้านนี้ด้วยนะ
ร้านขายใช่ปะไปซื้อ
หัวเรือบ้านโป่ง
หัวเรือบ้านโป่งตอนนั้นใครเป็นหัวเรือบ้านโป่งอยู่ครับ
ที่ดีกว่าแม่ตัง
ตอนนั้น
แต่งก็หวานเลย
ชื่อ โบโซตาเล่อะไรเงี้ย
โบโซตาเล่
เดี๋ยวกูโทรตามมา
นี่
นี่
เขากำลัง
ไม่เอ่ยชื่อจริง
โอเค
เขากำลังนั้นกันอยู่ โบโซตาเล่นะครับผมตอนนั้นเป็นหัวเรือเลยเหรอ
เป็นหัวเรือ
หัวเรือบ้านโป่งเลยหน้าที่ของหัวเรือทำอะไรบ้างครับ
น่าจะมันจะแค่เพราะว่าวันนี้ฝนมันตกไง
ก็ นี่
เขาเลยแบบว่าจะเปียกหน่อย
แล้วก็ หน้าที่ของหัวเรือทำอะไรบ้างตอนนั้น
ก็คอยดูแล
เขาดูแล
เด็ก
ลูกบ้านแล้วตอนเขาว่าหัวเรือนี่คือต้องคุมแบบว่าทั้งหมดเลยนะตอนนั้นในบ้านของบัวโซ่เนี่ยมีกันกี่คน
ต้องไว้ออมนู่นนะพี่บอลนู่นนะ
อุ้ย
โอ้โหนี่ต้องหลักพันแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งใบเท้าครับ
ประมาณกี่คนครับ
7 คน
ฝนตกยุ่งเลย
7 คนใช้คำว่าหัวเรือเลย
7 คน หัวเรือเลย
อ๋อ
ยืนเลย
อยู่เลยก็คือตึงเปี้ยเลยละ แล้วตอนนั้นเราก็ได้เข้าไปอยู่กับหัวเรือคนนี้บัวโซ่ตอนนั้นเขาไปอยู่ข้างในเราใช้ฉายาอะไร
อะไรนะ
เขาไปอยู่ข้างในเราใช้ฉายาอะไรมีชื่อไหม
นี่
ที่แบบว่าคนเรียกแล้วอ๋ออะไรเงี้ย
ชื่อ
พักก่อนกันให้พี่สิงห์คิดก่อน
ชื่ออะไร
แม่สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันแม่นะ จ๋า ครับ
ที่นานก็หาแน่ทุกคน
โค้กซีอุย
สวัสดีครับ
โค้กซีอุย
โค้กซีอุยเนี่ยโอ้ยตอนอุ้ยดังนี่โค้กซีอุยตอนนั้นอะ
ขอบคุณครับ
ตอนนั้นแล้วอยู่แดนไหนนะครับตอนนั้นเข้าไปข้างในอยู่แดนไหน
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
แดนสองแดนสอง
แดนสอง
ฝากระบบตุงด้วยนะครับทุกคนครับ
ตอนนั้นแต่แดนสองเป็นแดนอะไร
แดนแรกรับ
แดนแรกรับโอเคมีกองงานไหมตอนนั้น
มี
เป็นกองงานอะไร
ขับจรวด
ขายให้เด็กเงี้ยเหรอ
ใช่
เขาไม่ได้พับกระดาษนะ
เด็กครับจรวดให้เด็กเขาลองเล่น
อ๋อ อ๋อเด็กเขาเล่น วันนี้ก็รวยตายเลยดิโอ้ กองงานพจนวดตอนนั้นใครเป็นคนคุมกองงานอยู่ มีเอาก็ได้
ชื่อ ไม่ต้องไม่
มี มี
ชื่อ
แล้วแบบว่ามีวีรกรรมอยู่ข้างใน
จะเล่นกันแล้วนะ
เล่นเลย
เล่นแล้วเล่นแล้ว
หนาวหรืออะไร
มีวีรกรรมอะไรไหมที่แบบอยู่ข้างในแล้วแบบว่า
ส่วนมากพี่จะแบบว่าเป็น
ใช่ครับพี่บอลมา
คนดีมีน้ำใจ
คนดีมีน้ำใจตอนนั้นเรามีชั้นไหม
มี
ชั้นไหน
จับได้หน้าใหญ่นะครับ
ตอนนั้น
เราจะเล่นก่อนเวลานะแล้วเราจะเลิกประมาณ
ชั้นบน
จะได้ชั้นบน
บอกมา
อ่า
เพื่อนบอกมาชั้นบน
อ๋อชั้นบน
แต่
อ๋ออันนี้คู่คดีเหรอ
ลืม อ่าคู่คดีกันพี่ลืม
อ๋อสัมภาษณ์คู่คดีว่าสัมภาษณ์คู่คดีบ้างอ่ะ อ่า
พี่ลืม
ตอนนั้น ที่เราเข้าไปข้างในตอนนั้นเราอยู่แดนอะไรนะ
เสร็จแล้ว
แดนซี่แดนซี่คือแดนอะไรตอนนั้น
แต่ระว่าง
แดน อ๋อแล้วเราก็อยู่ข้างในเราเป็นเกษตรกร ใช่ไหม เราเข้าไปเราเอาไงเราเข้าไปคดีอะไรดีกว่า